ามยืดเส้น
ตกใจเด็กตกใจ
หนึ่งสองสามยืดเส้นนะอ่าแล้วนะ
ก็เหมือนต้องค้างนิดนึง
เอาใหม่นะหนึ่งสองสามยืดอก
ช้าๆครับ
ยืดเส้นใหม่เพิ่งนึกออกว่าทำไงบ้าง หนึ่งสองสามยืดอก
ต้องค้างท่าด้วยต้องค้างท่าด้วย ค้างค่ะค้างค้างค้าง
ยืดเส้น
ค้างค่ะค้างค้างก่อนค้าง
เห็นสะดือป่ะ
ไม่เห็นค่ะ
เห็นแล้ว
หนึ่งสองสามยืดอก ยืดเส้นอ่ะท่าที่สอง นะ
ดูจะไม่จบง่าย
ยกมือนะ
ยังไม่ครบเซต
หันซ้ายนะ
น่ากลัวเลย
นะ หนึ่งสองสามยืดเส้นหลังมือชน หนึ่งสองสามยืดเส้นปล่อยลง
ไปลมทางทาง
ยื ด
ทางปาก
ค้าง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 
ค้าง
ค้างค้างนี่ค้าง
ไม่มันมีมันมีกระเป๋าไงโทษโทษโทษมันเลยดูไม่ดีมีกระเป๋า
อืมดูไม่ดีเพราะมีกระเป๋าโอ้โห
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ อ่ะ
เดี๋ยวไปไลฟ์แผ่นขายนะครับ
เอาใหม่นะ เอาใหม่นะเอาใหม่ใหม่ยืดเส้นใหม่นะ อ่า นะยกมืออย่างนี้นะ